สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมแชมป์สามร้อยกันในช่วงทำมาหาแดกครับวันนี้เรามากับรถครอบครัวที่ราคาดีสภาพดีแบบที่คุณจะหนีไม่ออกแน่นอนครับ ถ้าคุณหารถตู้อยู่คันนี้ตอบโจทย์ครับวันนี้ผมอยู่กับรถเจ้า Toyota Vellfire สองพันสิบห้า คันนี้ข้อดีอย่างไรเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะผมเปิดที่ราคาก่อน หนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทครับถ้าคุณซื้อรถคันนี้ในนาทีนี้เวลานี้เรามาดูตัวรถก่อนนะครับ หนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทคุณได้อะไรบ้างรถคันนี้เดิมทั้งคันไม่มีการชนหนักอย่างที่ผมบอกครับและที่สำคัญครับเป็น Vellfire สีขาวรถศูนย์ซึ่งหายากมากเปิดมาด้านในครับพวงมาลัย multifunction จอ COMAND ครบไมล์ หนึ่งแสนสี่หมื่นแปดพัน กิโลครับเบาะไม่มีการขาดนะครับรถเดิมนะครับ book service ทุกอย่างครบหมดนะครับเปิดประตูด้านท้ายมาคุณจะเห็นจุดเด่นของรถคันนี้ครับมันคือเบาะมิกกี้เมาส์แล้วส่วนใหญ่ที่ในตลาดเนี่ยก็จะเป็นตัว X เนาะราคานี้แต่คันนี้คุณได้เป็นตัวเบาะมิกกี้เมาส์และเป็นรถศูนย์ครับซันรูฟครบหมดออปชั่นครบหมดนี่คือรถมาสดๆร้อนๆยังไม่ได้โดนน้ำที่ สามร้อย การาจเลยนะยังไม่ได้ล้างไม่ได้เช็ดเลยรถ body สวยเม็ดอาร์คเดิมสติกเกอร์เดิมทุกอย่างกันรอยทุกอย่างครบหมดเดิมหมดนะครับเรามาดูด้านหลังครับด้านหลังเนี่ยมีโลโก้บ่งบอกความเป็น อี โฟร์ Hybrid ครบหมดนะครับฝาท้ายก็ได้เป็นฝาท้ายไฟฟ้าด้วยนะออปชั่นคันนี้นะครับเล่าให้ฟังแบบนี้ครับถ้าคุณจะหารถ Toyota Alphard หรือ Vellfire ถ้าคุณได้รถศูนย์คุณสบายใจครับเวลาที่คุณเข้าศูนย์นะครับและรถคันนี้นะครับเป็นรถศูนย์ รถสวยไม่มีโดนไม่มีชนราคา หนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทผมแถมในเรื่องของ warranty นะครับแล้วก็เรื่องของการันตีตัวรถด้วยนะครับก็ครบหมดคุณสบายใจได้ไม่รู้จะต้องเสียเวลาที่จะตัดสินใจยังไงนะครับตอบโจทย์หมดนะครับเรื่องของ body เรามีการตรวจเช็คของ warranty กลางด้วยนะฮะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของห้องเครื่องกันดีกว่าครับไม่ให้เสียเวลานะครับเรามาดูในส่วนของห้องเครื่องกันครับท่อยางหรือว่าอุปกรณ์ควบของระบบไฮบริดเนี่ยยังสวยอยู่เลยนะเครื่องไม่มีเยิ้มใดๆทั้งสิ้นนี่กระปุกน้ำขาวนะครับรถสวยครับสติกเกอร์ทุกอย่างอยู่ครบคันนี้ผมบอกสวยมากราคาดีด้วย หนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทฟรีประกันภัยฟรีค่าจัดฟรีค่าโอนจัดไฟแนนซ์ได้เต็มอยู่ที่เครดิตของลูกค้าครับผมเชื่อว่าถ้าคลิปนี้ออกไปอ่ะรถไปอย่างแน่นอนเพราะว่ามันใกล้ปีใหม่แล้วแล้วคนหารถที่เป็นรถครอบครัวสภาพแบบนี้แล้วเป็นรถศูนย์มันหายากมากสิ่งที่เราให้คุณในวันนี้ครับคุณจะได้ในเรื่องของการตรวจสอบ คิว ซี ของเราด้วยนะครับขั้นแรกเราตรวจสอบของพนักงาน in-house ของบริษัทแล้วกันนะครับมาตรฐานของเรานะครับว่ารถคันนี้ไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตัดต่อไฟไหม้จนถึงโครงสร้างเสียนะครับแล้วรถผิดกฎหมายไม่สามารถโอนได้เนี่ยเราซื้อคืนคุณเต็มตามจำนวนที่คุณซื้อไปแถมค่าเสียเวลาค่าตกใจให้คุณทันทีอีก สองแสน บาทจากราคาที่คุณซื้อไปขั้นที่สองครับเรา ได้ใช้บริการเนาะบริษัทกลางที่ได้รับมาตรฐานของสถาบันการเงินถึงหกสถาบันด้วยกันนะครับรวมถึงสมาคมผู้ประกอบการรถยนต์ใช้แล้วด้วยนะครับให้การยอมรับนะครับเป็นมาตรฐานระดับโลกนะเข้ามาตรวจสอบสภาพรถคันนี้ให้คุณได้เป็นสองขั้นตอนด้วยกันนะครับและคันนี้นะครับเราแถม warranty ซ่อมศูนย์ให้ด้วยนะครับอีกหนึ่งปีเต็มนะครับใครที่อยากจะได้ในเรื่องของรายละเอียดรถคันนี้นะฮะก็สอบถามเรามาได้นะครับสำหรับใครที่สนใจก็ติดต่อด่วนนะครับ ศูนย์ แปด ห้า สอง ห้า ศูนย์ สี่ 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 ไลน์ Official ของ Showroom ครับ แอท ไซน์ สามศูนย์ สกอร์ Garagelife ครับก่อนจากกันวันนี้ครับอย่าลืมกดติดตามนะฮะกด subscribe กดสั่นกระดิ่งให้ทุกช่องทางของ สามร้อย การาจด้วยแล้วเป็นกำลังใจกับผมด้วยนะครับสำหรับนี้แชมป์สามร้อยไปก่อนนะฮะสวัสดีครับอยากได้รถครอบครัว คันนี้ห้ามพลาดมาคันนี้บอกเลยว่าจบอย่างแน่นอนครับ